ต่อจากนี้ไป ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟัง รายการเพลินภาษานานาสาระ ดำเนินรายการโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภณ สาทรสัมฤทธิ์ผล สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านต้อนรับทุกท่านสู่รายการเพลินภาษานานาสาระอย่างนี้กันเป็นประจำวันนี้นี่มีเรื่องที่ชวนให้นึกถึงตอนเป็นเด็ก <coughs> เรื่องหนึ่งเลยสำหรับไม่แน่ใจจะทุกชาติทุกภาษาที่เราจะพูดกันเรื่องเรื่องนี้หรือเปล่าคำว่าเรื่องนี้หรือเปล่าก็คือเพลงกล่อมเด็กบางทีก็เรียกว่าเพลงกล่อมลูกตัวเองนี่โตมาในครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงกล่อมเด็กที่คุ้นหูดีเนี่ยเป็นเพลงของคนจีนแต้จิ๋วคนจีนแต้จิ๋วนี่น่าจะวัยสี่ห้าสิบขึ้นไปนี่น่าจะคุ้นๆดีกับเพลงอ่องกิมก๋องซึ่งก็พอมาพินิจพิเคราะห์ดูในเพลงอ่องกิมก๋องซึ่งก็เคยพูดแล้วเนี่ยนะเคยพูดออกรายการมาแล้วล่ะออกอากาศมาละเรื่องของอ่องกิมก๋องเนี่ยไม่รู้แปลอะไรยังไงคือบางทีมันก็มีคำแปลแต่บางทีก็ไม่มีคำแปลหรือเขาจะมีคำแปลแต่ว่าเราไม่รู้เท่านั้นเองอ่องกิมก๋องกิมก๋องเกี้ยจอเหล่าเตียอาบุงอาบูไหลตาเฮียอะไรอย่างเงี้ยคือก็ไปเรื่อยลักษณะของเพลงกล่อมลูกหรือเพลงกล่อมเด็กนั้นเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่มันสืบต่อกันมาช้านานต้องเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมร่วมไม่ว่าชนชาติใดก็จะมีอย่างนั้นแม้แต่ฝรั่งเองก็มีเพลงกล่อมลูกเพลงกล่อมเด็กเราสันนิษฐานว่าไอ้เพลงกล่อมเด็กเนี่ยมันน่าจะมีจุดเริ่มต้นมาจากการเล่านิทานให้เด็กฟังแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเป็นเพลงกล่อมเด็กในที่สุดมันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าท่วงทำนองของเพลงกล่อมเด็กแต่ละท้องถิ่นนั้นเนี่ยมันมันไม่เหมือนกันเหมือนอย่างทางภาคกลางเนี่ยเราเรียกว่าเพลงกล่อมเด็กเราเรียกเพลงกล่อมลูกแล้วก็ทางภาคเหนือ เรียกเพลงอือ บางทีก็เรียกเพลงอือลูกหรือไม่ก็เรียกกัน ตามเนื้อหาของเพลงเลยว่าเพลงอือจาจาเพราะว่าขึ้นต้นอย่างนั้นว่าอือจาจาแล้วก็ต่อด้วยอะไรอันนี้ก็ก็ลืมซะละ ส่วนทางภาคอีสานนั้นเนี่ยเรียกว่าเพลงกล่อมลูกก็ต้องเข้าใจว่าภาษาอีสานนี่ เออ คำควบกล้ำ รอเรือรอลิงอะไรเงี้ยเขาไม่มีไงก็ไม่พูดว่าเพลงกล่อมลูกอย่าพูดว่าเพลงกล่อมลูกหรือไม่ก็เรียกกันว่าเพลงนอนศาลาหรือไม่ก็พูดว่านอนสาเดอร์ คำว่านอนศาลาจริงๆแล้วมันไม่ใช่นอนศาลาหรอกมันคือนอนศาลา คำว่าล่าก็คือเหมือนแบบเอ่ออีล่าอีคำล่าอะไรเงี้ยลูกคนสุดท้องอะไรตัวเล็กๆน้อยๆอย่างนั้นน่ะหรือนอนสาเดอร์ก็คือนอนซะนะประมาณอย่างนั้นมันก็มีเพลง อีสานซึ่งก็เอ่อแม่กล่อมลูกอย่างนี้หรือไม่ก็ พี่กล่อมน้องก็มีนะ ส่วนทางภาคใต้นั้นนี่เรียกกันว่าเป็นเพลงร้องเรือเพลงช้าเรือบางทีก็เรียกว่าเพลงชาเรือเพลงชาน้องเข้าใจว่า ชาช้าเนี่ยมันอาจจะเป็นเป็นเรื่องของการ กล่อมมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเพลง กล่อมเด็กของทางภาคใต้ก็ เนื้อหาก็ดูน่าสนใจเช่นเพลงไก่เถื่อนเหอก็คือไก่ไก่ป่าเอ๋ยนั่นแหละไก่เถื่อนเหอ ขันเถื่อนทั้งบ้านโลกสาวขี้คร้านนอนให้แม่ปลุก แม่ฉวยด้ามขวานแยงวานดังพลุกอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ สนุกหนักเมื่อเทียบกับ เพลงเนื้อหาของทางอีสานซึ่งดู อ้อยส้อยดูเศร้าหมองเล็กน้อยอันนี้ในมุมมองส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าเหมือนกับเนื้อเพลงนั้นบอกว่าพ่อเองก็ทิ้งเองไปแล้วนะญาติพี่น้องเขาก็ดูถูกแม่อยู่เนี่ยนะเอาเถอะลูกนอนเสียแม่จะผูกอู่สายไหมให้ลูกอู่สายไหมเนี่ยคิดดูอู่ก็ก็ก็คือเปลนแหละที่เราเรียกกันว่าเอ่อ ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ปลูกผูกอู่ตามใจผู้นอนอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ อู่สายไหมนั่นแสดงให้เห็นถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูกว่าแม่สู้อุตส่าห์พยายามที่จะ ทอผ้าไหมแล้วมาทำเป็น เปลให้ลูกได้นอนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนี่คือลักษณะของเพลง เพลงกล่อมเด็ก ไปพิจารณาถึงเนื้อหาของเพลงกล่อมเด็กนั้นเนี่ย ก็ มันมีความหลากหลายแหละ แต่ว่าไม่ซับซ้อน เรื่องอะไรก็เอามาเป็นเพลงกล่อมเด็กได้หมดอ่ะ ไม่ว่าเรื่องของนกของหนู ดอกมงดอกไม้ความรัก ของ แม่เออก็แปลกดีว่าส่วนใหญ่จะเทไปที่ความรัก ของแม่ เออ เนื้อหาบางทีก็มีทั้งเพลงสั้นมีทั้งเพลงยาวเอาเป็นว่าเราคุ้นๆในกลุ่มของ ทางภาคกลางเนี่ยเราจะคุ้นเช่นเพลงนกกาเหว่า กาเหว่าเอ่ยไข่ไว้ให้แม่กาฟักแม่กาก็หลงรักคิดว่าลูกในอุทรก็ยาวไป หรือเพลงวัดเอ๋ยวัดโบสถ์อันนี้ก็แปลงกันไปเรื่อย ปลูกข้าวโพดสาลีก็มีวัดเอ๋ยวัดโบสถ์มีต้นตะโนดอยู่เจ็ดต้นอันนี้ก็ก็มีเหมือนกัน มีเพลงจันเจ้าที่เราคุ้นหูกันดีจันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้าอย่างเงี้ยก็ ไปเรื่อย หรือเพลงที่มัน สั้นๆอย่างเงี้ย ลักษณะของการแต่งก็อย่างที่ได้พูดแล้วว่าก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรแต่งให้มันคล้องจองกันไปอย่างนั้นน่ะ โยกเยกเอ่ย น้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอหมาหางงอกอดคอโยกเยกก็เหมือนกับสั้นๆอย่างนี้มีลักษณะของการสัมผัสคล้องจองซึ่งก็จุดประสงค์คงจะ ให้เด็กได้ผ่อนคลายมั้งเพราะว่าบางทีเด็กก็ร้องโยเยอะ ร้องโยเย พ่อแม่พี่เลี้ยงหรืออะไรเนี่ยก็เอามาอุ้มไว้แล้วก็ โยกไปโยกมาอะไรแล้วมั้งก็เลยกลายเป็นเพลงโยกเยกขึ้นมาหรือบางทีก็กล่อมตอนก่อนจะนอนซึ่งก็ร้องได้ตลอดแหละเพลงอย่างเงี้ยไม่ได้จำกัดว่าจะต้องร้องกันเฉพาะตอนนอนเท่านั้นเพราะว่าบางทีก็เด็กเราก็ไม่รู้ว่าว่าสาเหตุที่เขาร้องเนี่ยเขาร้องกันด้วยสาเหตุใดก็ไม่รู้ ใส่ไปในเปลแล้วก็ ย่ายายแม่เมื่ออะไรทั้งหลายก็มีเชือกผูกด้วยแล้วก็โยกไปไกวเปลไปลักษณะของเปลปัจจุบันนี้ก็ เปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะเปลี่ยนไปเรื่อยเป็นเป็นเปลที่เป็นโครงเหล็กแล้วก็มีบุด้วย ด้วย ตะข่ายต้องเรียกอะไรดีเป็นเหมือนเป็นไนล่อนคล้ายๆมุ้งลวดอย่างนั้นน่ะแล้วก็มีปิดลงมาแล้วก็แกว่งแกว่งไป ไกวไป ปัจจุบันนี้ไปถึงขั้นที่ไม่แน่ใจเหมือนกันจะใช้ไฟฟ้าหรือเปล่าซึ่งก็ค่อนข้างที่จะอันตรายสำหรับการที่จะใช้ไฟฟ้ากับเอ่อ เปลเด็กอย่างนั้น ลักษณะของการที่เราใช้ เปลใช้เอ่อ พัฒนาไปเป็นเตียงเล็กๆแล้วก็โยกไปโยกมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เป็นการบอกถึงวิวัฒนาการแต่ยังไงก็ตามแต่สิ่งซึ่งยังคงอยู่ก็คือเรื่องของ ของความรัก เรื่องของการ มองประโยชน์ของเพลงกล่อมเด็ก คนรุ่นใหม่อาจจะมองแล้วก็ ก็คิดอีกแบบหนึ่งอ่ะ คือคิดว่าเพลงกล่อมเด็กมันก็ไม่รู้จะ กล่อมยังไงเพราะว่าเนื้อหาบางทีมันก็ยาวมากเนี่ย บางเรื่องเนี่ยเป็นนิทานเดี๋ยวมีนิทานจะเล่าให้ฟังด้วยสำหรับเพลงกล่อมเด็กเดี๋ยวคงต้องคุยกันเรื่องของเอ่อเพลงกล่อมเด็กเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่า โยกเยกเอ่ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอหมาหางงอกอดคอโยกเยกเพลงเพลงเนี่ย คาดจะว่าผู้ฟังส่วนใหญ่จะลูกเล็กเด็กแดงก็น่าจะคงเคยได้ยินมั้งเพราะมันมันสั้นๆแล้วมันก็ มันก็ชวนให้เราใช้จินตนาการตามไปด้วย คืออาจารย์สอพลายน้อยหรืออาจารย์สมบัติพลายน้อยเนี่ยท่านก็ตั้งข้อสังเกตว่า อือหือมันขนาดว่าน้ำท่วมไปถึงชั้นโน่นชั้นฟ้าท่วมถึงเมฆแล้วกระต่ายมันยังมีแรงลอยคออยู่ได้หรือ มันน่าจะ จมน้ำตายไปซะแล้วละมัง เมื่ออาจารย์สอพลายน้อยท่านศึกษาไปท่านถึงได้ทราบว่าคำว่าเมฆเนี่ยเนาะไม่แน่ใจว่าจะสะกดสระเอมอม้าคอระคังหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเป็นภาษาถิ่นของบางถิ่น ซึ่งก็อาจารย์สอท่านก็ไม่ได้ ไม่ได้ระบุถิ่นซะด้วยสิ มันเป็นภาษาถิ่นเขาไม่ได้หมายถึงก้อนเมฆหรือหมายถึงขี้เมฆอะไรอย่างที่เรารู้จักกันในภาคกลางเขาหมายถึงคันดินเนินดินกำแพงอะไรประมาณนั้นอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งซึ่งสอดแทรกอยู่ในเพลงกล่อมเด็กและบางทีมันก็ทำให้เราได้ ได้ปรัชญาชีวิตเราได้วิธีการดำเนินชีวิตหรือไม่ก็เรื่อยไปกระทั่งเรื่องของการเอาไปเปรียบเทียบเปรียบความเปรียบเปรยอะไรประมาณอย่างนั้นเหมือนอย่าง นกกาวาวอะ กาวาวเอ่ยไข่ไว้ให้แม่กาฟักแม่กาก็หลงรักคิดว่าลูกในอุทร คือพูดแค่นี้ก็สะท้อนเห็นว่าไอ้เจ้ากาวาวนี่มันฉลาด แต่ก็แฝงด้วยการแกมโกงหรือว่ามันจะขี้เกียจก็ไม่แน่ใจขณะที่ไปพิจารณาเจ้าเจ้ากาคือกาดำเนี่ยเนาะ เราเนี่ยมักจะมีสำนวนว่าเอาเยี่ยงกาแต่อย่าเอาอย่างกา คือเอาเยี่ยงกากาเป็นสัตว์ที่ขยันทำมาหากิน แต่อย่างกาคือกาขี้ขโมย อันนี้คือเรื่องที่เรารู้กันแต่พอมาพินิจพิจารณาในบทเพลงกล่อมเด็กนกกาเหว่าแล้ว อีแม่กาก็หลงรักคิดว่าลูกในอุทร คาบเอาข้าวมาเผื่อคาบเอาเหยื่อมาป้อนถนอมไว้ในรังนอนป้อนเหยื่อมาให้กิน คือดูแล้วมันก็ เจ้ากาเนี่ยมัน จะโง่หรือเปล่าที่ไปหลงรักลูกคนอื่นเขาแต่นั่นก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งทำให้เกิดเป็นนวนิยายเกิดเป็นละครเป็นภาพยนตร์ชื่อเรื่องว่ากาเหว่าที่บางเพลงเป็นบทประพันธ์ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชซึ่งก็น่าสนใจทีเดียวถ้าเพื่อถ้าเผื่อผู้ใดสนใจที่จะ ศึกษาเรื่องกาเหว่าที่บางเพลงก็ยังมีให้หาอ่านได้ง่ายอยู่ วันนี้เราคุยกันเรื่องของเพลงกล่อมเด็กแล้วก็มี มีมีบทซึ่งเราได้ยินเสมอเสมออันนี้คงต้องวงเล็บว่าผู้ที่มีอายุหน่อยเนาะนางปทุมเกสรรูปร่างอรชรเกิดในดอกบัว อันเนี้ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่คงต้องพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันว่าด้วยเรื่องของนิทานโบราณแล้วก็พัฒนาไปเป็นเพลงกล่อมเด็กกันเป็นอย่างไรบ้างสักครู่เดียวครับ
คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เปิดรับสมัครนักศึกษาใน ห้า สาขาวิชาหลัก สาขาเทคโนโลยีภูมิทัศน์ เรียนรู้งานบริหาร ออกแบบ เขียนแบบภูมิทัศน์ สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร เรียนรู้ด้านการผลิตและการแปรรูปอาหาร สาขาประมง เรียนรู้การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ส่งเสริมการทำประมง สาขาผลิตพืช เรียนรู้การปลูก ดูแลผลิตเมล็ดพันธุ์พืช และสาขาสัตวศาสตร์ เรียนรู้ทักษะการผลิตสัตว์เศรษฐกิจ
และหากคุณอยากเรียนรู้ทักษะทางการเกษตรมากกว่านี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า เก้า สอง หนึ่ง เก้า สี่ สาม หรือคลิกดูรายละเอียดและสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ อาร์ อี จี ดอท RMUTT ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
เอาล่ะคุยกันต่อเมื่อสักครู่นี้พูดกันบทเพลงกล่อมเด็กท่อนหนึ่งบอกว่านางปทุมเกสรรูปร่างอรชรเกิดในดอกบัว อันนี้นี่เป็น เรื่อง ซึ่งเอามาจากนิทานโบราณ ก็ไม่แน่ใจว่าบางท่านอาจจะเคยได้ยินหรือไม่เคยได้ยินประการใด นิทานเรื่องนี้นี่เล่าถึง ชีวิตของนางปทุมเกสรหรือนางปทุมมวดี นานมาแล้วเนี่ยมีหญิงสาวชาวนาคนหนึ่ง เกิดอยู่ใน เมืองสาวัตถี วันหนึ่ง นางคนเนี้ยก็ไปนาแล้วก็ไปพบดอกบัวอยู่ในสระก็ยินดีปรีเปรมเป็นอย่างยิ่งก็ลงไปเก็บดอกบัว แล้วขณะเดียวกันก็ เอา ใบบัวติดไม้ติดมือมาด้วยเอาไปทำอะไรก็กะว่าเอาไปห่อข้าวตอก ข้าวตอกซึ่งก็พูดอย่างนี้คนรุ่นใหม่จะเข้าใจไหมอืมคล้ายๆกับป๊อปคอร์นอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำมาจากข้าวเท่านั้นเอง ก็เตรียมไว้ แล้วก็เด็ดรวงข้าวสาลีนี่แหละที่จะไปคั่วให้มันเป็นข้าวตอกเนี่ยไปเด็ดไปประมาณห้าร้อยเมล็ด ในครั้งนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่ามีพระปัจเจกโพธิองค์หนึ่ง พระปัจเจกโพธินี่ก็คือเอ่อคงจะเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมีแนวโน้มจะเป็นพระพุทธเจ้าหรืออะไรประมาณอย่างนี้อันนี้ไม่ค่อยที่จะแน่ใจเท่าไหร่พระปัจเจกโพธิองค์นี้นี่ก็อยู่ที่เขาคันธมาศ เหาะมาทางอากาศ มาถึงที่ห้างนาของหญิงชาวนาคนนี้เนี่ยก็แวะลงที่หน้ากระท่อม หญิงชาวนาก็เกิด ยินดีมากที่ได้พบพระปัจเจกโพธิก็เลยถวายข้าวตอกที่ตัวเองคั่วเรียบร้อยแล้วเนี่ยเนาะแล้วก็ขณะเดียวกันก็ถวายดอกบัว แก่พระปัจเจกโพธิองค์นั้นด้วย ขณะที่พระปัจเจกโพธิเดินคล้อยหลังไปเพียงเล็กน้อยเนี่ย นางคนนี้ก็เกิดคิดขึ้นมาใหม่ว่าอืม พระจะปรารถนาอันใดกับดอกบัวหรือ คงไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมั้ง พอคิดอย่างนั้นก็รีบเดินกลับเดินตามไป ไปขอดอกบัวคืน อ่ะ พระปัจเจกโพธิองค์นั้นท่านก็ ให้คืนมา แต่พอรับมาแล้วเนี่ย ก็กลับคิดขึ้นมาได้อีกว่า หรือพระท่านคงปรารถนามั้ง จึงได้รับไว้ตั้งแต่ต้นเอาคิดแล้วก็รีบเอากลับไปถวายอีกรอบถึงแล้วก็ขอโทษขอโพยไป คราวนี้นางก็ตั้งความปรารถนาไว้ว่า ถ้าเผื่อไปเกิดในชาติใดภพใดเนี่ยขอให้มีลูกเท่าเมล็ดข้าวตอก ตะกี้นี้ก็บอกแล้วนะว่าประมาณห้าร้อยเมล็ดแต่แปลว่านางอยากจะมีลูกถึงห้าร้อยคนซะละมังและก็ขอให้มีดอกบัวผุดขึ้นรับรองเท้าของนางทุกย่างก้าว พอพระปัจเจกโพธิรับดอกบัวอนุโมทนาบุญเรียบร้อยก็เหาะไปสู่เขาคันธมาศวางดอกบัวไว้เชิงบันไดสำหรับเช็ดเท้า เรียบร้อยต่อมาหญิงชาวนาผู้นั้นก็ สิ้นบุญลง ก็ไปเกิดในดอกบัวในสระ ก็ให้บังเอิญว่าแถบนั้นมีฤาษีอยู่ ตนหนึ่งอยู่ข้างสระนั้นเนี่ยตอนเช้าก็ลงไปในสระไปสรงน้ำบังเอิญได้แลเห็นดอกบัวทั้งหลายพากันคลี่บานรับแสงอาทิตย์แต่มันมีอยู่ดอกหนึ่งซึ่งก็ ใหญ่กว่าดอกอื่นเนี่ย ไม่คลี่ไม่บานอะไรเลย พระดาบสก็คือพระฤาษีเนี่ยเห็นประหลาดก็เลยลงไปเก็บ พอเอามือไปจับก้านเท่านั้นเอง ดอกบัวก็บานออกทันทีก็เห็นนางทาริกานั่งอยู่ในดอกบัว พระดาบสเห็นเป็นเอ่อนางผู้หญิงก็รับเอามาเลี้ยงไว้ให้นอนบนเกสรดอกบัว อำนาจกุศลซึ่งพระฤาษีได้สร้างมาเนี่ยบันดาลให้มีน้ำนมไหลออกมาจากนิ้วมือของพระฤาษีลักษณะของนิ้วมือไหลออกมาจากเอ่อเอ่อขออภัยน้ำนมไหลออกมาจากนิ้วมือซึ่งก็ส่วนใหญ่เป็นนิ้วชี้เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อว่า เอ่อคนหมายถึงจะเรียกคนไหม ชาวแล้วกันชาวอุตรกุรุทวีปเขาก็มีลักษณะแบบนี้มีน้ำนมไหลออกมาจากนิ้วมือนางทาริกานั้นพอโตมาเดินได้ ไม่ว่านางจะย่างเท้าก้าวไปทางไหนก็มีดอกบัวมารองรับทุกย่างก้าวเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่จึงเป็นเหตุให้ฤาษี ให้ชื่อนางว่านางปทุมวดี ในกาลเวลานั้นก็มีพรานพรานป่าอยู่คนหนึ่ง มาเห็นนางปทุมวดีรูปร่างสวยงามราวกับนางฟ้าจึงนำความไปกราบทูลพระเจ้าพาราณสีพระเจ้าพาราณสีได้ยินคำกล่าวสรรเสริญนั้นก็ตรงมายังอาสมพอมาเห็นนางเข้าก็ ชอบพระราชฤทัยมาก ออกพระโอษฐ์ขอนางจากฤาษี ฤาษีก็คงเล็งเห็นแล้วว่าคนที่มาขอนั้นเป็นถึง เจ้าแผ่นดินเหมาะสมกันดีก็ยอมยกให้ พระเจ้าพาราณสีก็ แต่งตั้งนางปทุมวดีเป็นอัคชายาใหญ่ แล้วก็ไม่เหลียวแลนางสนมเก่าๆเลย นางสนมเก่าๆนั้นเนี่ย <coughs> มีจำนวนทั้งสิ้นตั้งเป็นห้าร้อยอ่ะ นี่ไม่ได้มองเลยเพราะว่า ได้ เมียใหม่แล้วว่างั้นเถอะนางสนมเหล่านั้นเนี่ยพอเห็นพระเจ้าพาราณสีไม่ได้สนใจตัวเองก็พากันอิจฉาหาเรื่องกราบทูลยุยงโน่นนี่นั่นแล้วก็ยุว่านางปทุมวดีเนี่ยเป็น กาลกินีเพราะว่าไปทางใดก็มีดอกบัวมารองรับซึ่งผิดผู้ผิดคนแต่พระเจ้าพาราณสีก็ไม่ได้ทรงเชื่อถืออะไรก็ยังคงวางพระองค์เป็นกลางอยู่ วันหนึ่ง เกิดโจร มาอาละวาดอยู่ในเมืองพระเจ้าพาราณสีก็ต้องออกไปปราบ นี่แหละเป็นช่วงที่ นางปทุมวดีก็บังเอิญประสูติโอรสออกมาถึงห้าร้อยองค์ตามที่ตัวเองได้ตั้งความปรารถนาไว้ตอนที่ถวายดอกบัว แด่พระปัจเจกโพธิในชาติปางก่อนนั่นเอง ในตอนนั้นก็ ให้บังเอิญ อีกเช่นเดียวกันว่านางสนมทั้งหลายก็เห็นเป็นโอกาสที่จะ ที่จะ กำจัด โอรสทั้งห้าร้อย ก็เอาโอรสทั้งห้าร้อยนั้นไปใส่ผอบไว้ในขณะที่นางปทุมวดีหมดสติ แล้วก็เอาท่อนไม้คลุกเลือดมาวางไว้แทน นางปทุมวดีพอฟื้นขึ้นมาก็ถามหาลูกว่าลูกตัวเองเป็นอย่างไรบ้าง นางสนมทั้งหลายก็ชี้ว่าก็นั่นไง ก็ชี้ให้ดูท่อนไม้นางปทุมวดีก็เสียใจมากให้ผ่าท่อนไม้นั้นแล้วก็เผาไฟทิ้งไปเสีย เวลาต่อมาพระเจ้าพาราณสีก็ปราบโจรได้ราบคาบก็เสด็จกลับเมือง ขณะที่ทรงคอยฤกษ์เพื่อที่จะเข้าเมืองเนี่ย นางสนมทั้งหลายซึ่งก็เต็มไปด้วยความอิจฉาพากันออกไปเฝ้าแล้วก็ทูลเรื่องนางปทุมวดีว่าออกลูกเป็นท่อนไม้ให้ทรงทราบ พระเจ้าพาราณสีก็นึกว่า คงจะจริงมั้งเพราะว่าคนเห็นกันตั้งเป็นตั้งเป็นร้อยร้อยอย่างก็เลยขับไล่นาง ปทุมวดีออกจากเมืองไปนางก็ได้รับความลำบากจนร่างกาย ซูบผอม ไม่ได้งดงามเหมือนเมื่อก่อนนี้ดอกบัวซึ่งเคยขึ้นมารองรับ ช่วงที่เดินนั้นก็หายไป แต่เคราะห์ดีที่มีหญิงแก่คนหนึ่งมาพบเข้าแล้วก็รักใคร่นางปทุมวดีรักไปเลี้ยงไว้ ฝ่ายนางสนมทั้งหลายยังไม่จบ ก็หาโอกาสจะเอาลูกของนางปทุมวดีทั้งห้าร้อยไปลอยแพก็พากันกราบทูลพระเจ้าพาราณสีว่าตอนที่พระเจ้าพาราณสีเสด็จไปปราบปรามโจร นั้นเนี่ย พวกตนได้บนบานเทพยดาที่รักษามหานทีไว้ว่าถ้าหากว่าพระองค์มีชัยชนะกลับมาก็จะลงเล่นน้ำถวายพระเจ้าพาราณสีก็เชื่ออีก เพราะไม่ได้กราบทูลคนเดียวเนี่ยแต่ว่ามีพยานรู้เห็นตั้งห้าร้อยนางเมื่อได้รับอนุญาตแล้วนางสนมทั้งห้าร้อยก็แอบเอาผอบก็ห้าร้อยแล้วก็ผอบก็อีกห้าร้อยก็ก็พอดีกันเลย ก็หอบกันไปคนละผอบไป ลงไปดำผุดดำว่ายอยู่ครู่หนึ่ง ก็ได้โอกาสก็ปล่อยผอบลอยไป น้ำเนี่ยมันก็พัดพาผอบลอยไปติดตาข่ายที่ขึงไว้เพื่อกันสัตว์ร้าย พอเสร็จพิธีเจ้าพนักงานก็เลิกตาข่ายขึ้นก็พบผอบ กุมารเหล่านั้นจึงนำไปถวาย แด่พระเจ้าพาราณสี และที่ผอบนั้นเนี่ยพระอินทร์ได้เขียนหนังสือปิดบอกไว้ว่าเป็นโอรสของพระเจ้าพาราณสีทั้งสิ้นพวกนางสนมทั้งห้าร้อยนั้นเนี่ยเป็นคนที่แกล้งใส่ความพระเจ้าพาราณสีทราบความจริงก็ดีพระทัยเป็นอันมาก ดูเหมือนเรื่องมันก็คงจะจ บ อยู่แค่ ตรงนั้นอาจจะมีเรื่องว่านางปทุมวดีก็กลับเข้ามาหรืออะไรประมาณอย่างนี้มันก็ คือบทกล่อมของนาง ของเรื่องนางปทุมวดีนี่มันค่อนข้างที่จะยาวเพราะว่ามัน มันเป็นเรื่องเหมือนเล่าอ่ะ มาข้าจะกล่าวถึงเรื่องราวนางปทุมรูปสวยรวยรุ่มเกิดในพุ่มบุษบงฤาษีลงสงได้องค์นางมาฤาษีเลี้ยงไว้เติบใหญ่กายะเรื่อยไปอันนี้ก็ไป ยาวกันไป ก็เป็นเรื่องของ เพลงกล่อมเด็กซึ่งก็พัฒนามาจาก นิทงนิทานอย่างที่ได้พูดตั้งแต่ต้นแล้ววันนี้คุยกันเรื่องเพลงกล่อมเด็กในภาพรวมรวมมีนิทานมาประกอบอยู่หนึ่งเรื่องขอบคุณข้อมูลจากหนังสือเกร็ดภาษาหนังสือไทยของอาจารย์สมบัติพลายน้อยด้วยนะครับกลับมาพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
รายการเพลินภาษานานาสาระ สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ